สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทุกคำถามมีคำตอบกับครู dani dani soap Expert นะคะ วันนี้ครูดานิจะมาตอบคำถามนะคะ คุณละพัฒละดาพัฒนะคะ คุณละดาพัฒจังหวัดสุราษฎร์ถามครูดานิแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะครูดานิอยากถามครูเรื่องสบู่น้ำมันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณละดาพัฒตอนที่ตั้งสูตรสบู่ในโปรแกรม softcal.net นะคะ เขากำหนดค่าน้ำมาที่ 38% อยากถามครูว่าสบู่แบบ CP และสบู่แบบ HP ควรตั้งค่าน้ำมันเท่าไหร่ดีคะครูดานิอยากตอบแบบนี้นะคะ สบู่ CP เป็นสบู่กวนร้อน ควรตั้งค่า FF ที่ ประมาณ 33 ประมาณ 30 ถึง 33% เพราะอะไร เพราะสบู่ CP เป็นสบู่กวนเย็น ฉะนั้นเราจะต้องทำทุกวิถีทางให้น้ำมันน้อยที่สุด เพราะสบู่กวนเย็น เมื่อทำเสร็จแล้วเราจะต้องตากไว้เพื่อให้โซดาไฟมันระเหยไปถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราจะต้องให้น้ำมันน้อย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 ที่สุดเพื่อที่ว่าโซดาไฟและน้ำที่มันอยู่ในสบู่มันจะได้ระเหยได้เร็วที่สุด ฉะนั้นถ้าคุณทำสบู่น้ำมันแบบ CP หรือกวนเย็น คุณจะต้องตั้งค่าน้ำที่ 30 หรือ 33% นะคะ แต่ถ้าเผื่อคุณทำสบู่แบบ HP หรือกวนร้อน การทำสบู่แบบกวนร้อนจะต้องผ่านการตุ๋น เมื่อคุณตุ๋น คุณจะต้องให้น้ำเขาเยอะๆ เพราะเวลาเราตุ๋นสบู่น้ำเนี่ยค่ะ เขาจะระเหยไปกับความร้อนได้ง่ายที่สุด ฉะนั้นคุณจะต้องค่าน้ำมัน คุณจะต้องตั้งค่าน้ำมันที่ 38% ให้น้ำเยอะๆไว้ค่ะ เพื่อน้ำเยอะ เวลาน้ำเยอะสบู่ของเรามันจะเจลเร็ว แล้วก็จะสวยนะคะ แล้วก็จะแบบว่าเนื้อมันจะเนียน เวลาทำสบู่เนื้อมันจะเนียนมากเลยนะคะ ฉะนั้นใส่น้ำที่ 38% ถ้าคุณทำสบู่แบบ HP นะคะ เพราะ โซดาไฟ นะคะ มันจะระเหยไปกับความร้อน น้ำมันจะระเหยไปกับความร้อน เราจะต้องใส่น้ำให้เยอะไว้ค่ะนะคะ สรุปง่ายๆทำสบู่แบบ CP ควรตั้งค่าน้ำที่ 30-33% ทำสบู่ HP ควรตั้งค่าที่ 36-38% นะคะ อันนี้เป็นคำตอบของครูดานินะคะ จากประสบการณ์ที่ครูดานิสอนทำสบู่น้ำมันหรือทำสบู่น้ำมันมาหลายร้อยสูตรเลยหลายหม้อเลยนะคะ แล้วก็ตั้งสูตรสบู่มาเยอะแยะมากมายนะคะ ตอบจากประสบการณ์และการลงมือทำ ถ้าอันไหนดีก็ไปทำตาม ถ้าอันไหนดีก็ตัดทิ้งไปแค่นั้นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ